Realme เตรียมเปิดตัวเทคโนโลยีชาร์จไว สามร้อย วัตต์วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือของระบบชาร์จไวที่สุดในโลกใหม่ของ realme ออกมาบ้างแล้วนะครับ ล่าสุดทาง realme ก็ได้เผยวันเปิดตัวเทคโนโลยีที่ว่านี้ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับ โดยในภาพทีเซอร์ realme ที่ใช้คำเปรยที่ว่าทำลายสถิติอีกครั้ง พบกับความเร็วสูงสุดในด้านการชาร์จไวใหม่จาก realme สิบสี่ สิงหาคมนี้ ซึ่งความเร็วในการชาร์จ สามร้อย วัตต์นั้น จะเป็นมาตรฐานที่สูงที่สุดใหม่ของวงการสมาร์ทโฟน ซึ่งทำลายสถิติเดิมของ realme ที่ทำไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ กับ realme จี ที Neo ห้า เมื่อปีที่แล้วครับ สำหรับระบบชาร์จไว สามร้อย วัตต์ใหม่นี้ ผู้บริหารของ realme เคยออกมาให้ข้อมูลตอนเดือนมิถุนายนว่ากำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งตอนนั้นเคลมว่าสามารถชาร์จจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาไม่เกิน สาม นาที และเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นครับ แต่นั่นก็ยังไม่ระบุว่าแบตเตอรี่ที่ใช้ความจุเท่าไหร่นะครับ ส่วนสมาร์ทโฟนรุ่นที่จะได้ใช้เทคโนโลยีชาร์จไวที่ว่านี้ ก็คือ realme จี ที เจ็ด Pro สมาร์ทโฟนเรือธงที่จะเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ครับ รอดูกันว่านอกจากเรื่องของความเร็วแบบสุดๆนี้แล้ว realme จะนำเสนอวิธีการกำจัดความร้อนต่างๆ เพิ่มหรือไม่นะครับ